อ่ะ ผมจะ ยึด ตัว เบเกอร์ก่อนนะครับ โอเค นี่ตัดเลย ตัดรางก่อนนะ นะประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวไปตัด ไม้แล้วนะ คงต้องตัดที โอเค โอเค ตรงนี้ก็จะเป็น ของ Power Bit Diode นะครับ ก็จะวาง layout มานี้ จะวาง layout ตรงตำแหน่ง นี้นะครับโดยหันด้าน เอ ซี ไปอยู่มุมนู้นนะครับ ด้านบวกลบก็จะหันมาทางนี้ ก็จะมอง ก็จะมา โอเค อันนี้เกลียวเข้าปล่อยเกลียวปล่อยไปเลยนะครับ ตรงนี้ ก็เจอตรงนี้นะ อันนี้จะก็ใส่ ยึดนะครับ ใส่แหวนไว้ก่อน ครับตรงนี้โอเค วางนะครับ ดูตำแหน่ง นะ มันก็จะยึด ผมมาร์กตำแหน่งก่อนนะ โอเค ผมจะทำการต่อสายนะ ครับ ทำการต่อสาย ถอดเอ็นนะฮะโอเค เราก็จะได้แดงนะครับ โอเค ก็จะได้ตัวของ ลายเบเกอร์นะครับ ขั้วบวกนะตรงนี้นะ ดูสัญลักษณ์นะครับเบเกอร์ ดี ซี อาร์ เอ ซี ซี เนี่ยก็คือขั้วบวกขั้วลบก็จะระบุนะครับ ให้ แล้วก็ เข้ามาที่ Boost MPPT ขั้วบวก นะครับสัญลักษณ์ขั้วบวก in นะ ตัวตัวลบ ใส่ท่อหดหุ้มนิดนึงนะครับ เพื่อการยืดหยุ่น โอเค ตัวนี้ผมจะใส่หางปลา ตัวนี้นะครับ ลำหางปลาก่อน ในส่วนต่อไปนะครับส่วนท้าย ส่วนท้ายนะ ส่วนนี้จะเป็นขั้ว บวกที่จะต้องออกไปสู่ connector นะครับ เอ็ม ซี โฟร์ นะ เอ็ม ซี โฟร์ ที่ไป เสียบกับเข้าตัวลิงก์ของบอร์ดนะครับ ตัว ดี ซี ของบอร์ดคอยล์ร้อนนะตัวนี้ครับตัวนี้เป็นขั้วลบก็มาเข้า connector นะครับในท้ายกล่องที่จะลิงก์เข้าสู่บอร์ด บอร์ดคอย คอยล์ร้อนนะครับของของ Air Inverter ครับแต่ผมจะเข้าสายไว้ก่อนนะ บอกสายแล้วเข้าสายไว้ก่อน เราเข้าสายก่อนครับ DIY นะครับถ้ามีเครื่องเป่าลมร้อนก็จะดี DIY ไปใช้เลย ตัวนี้ จะเป็นตัวเข้า connector ส่วนท้ายนะ ตัวนี้ก็จะเข้า ตัวนี้ก็จะไปสู่ connector นะครับ ตัวหนึ่งอ่ะ อ่ะ อุปกรณ์ที่ ได้จัดเรียงแล้วต่อสายแล้วนะครับอ่ะผมก็ได้นำลงกล่อง ฝาใสของ รีเทค แล้วนะ ตรงนี้ก็จะ วางตำแหน่งพัดลมนะครับที่จุดนี้นะครับผม เดี๋ยวจะเจาะ ตัวสายเนี่ยเข้า connector ฝั่งขาออกก่อนนะครับขาเข้าก็จะอยู่ข้างกันนะครับขาเข้าของ connector ก็จะอยู่ฝั่งมุมนี้ข้างกัน อ่ะ ผมจะทำให้จุดเจาะประมาณนี้นะครับ เจาะ วาง เรา mark ตำแหน่งแล้วเราจะเจาะกันนะครับ ตรงนี้เราก็จะเจาะ ครับ เราใช้ตัวลิงก์ของ ตัว ซี บี หนึ่งศูนย์ศูนย์หก นะครับ เป็น connector ตัวนี้นะ ซี บี หนึ่งศูนย์ศูนย์หก นะครับผม ของลิงก์นะเป็น connector ที่ใช้นะครับ ตัวของ connector แกะเพื่อเทียบนะครับ ขนาดนะโอเคก็จะเห็นขนาดนะครับผม นะก็ประมาณ ยี่สิบ มิล แกะออกไป ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว เนี่ยนะครับโอเค ครับเดี๋ยวผมก็จะตัด สาย นะฮะ ปอกสายเพื่อจะเข้า หัว เอ็ม ซี โฟร์ นะ แล้วก็ เข้า connector ของ เอ็ม ซี โฟร์ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็น นี่ก็จะเป็นพินตัวเล็ก นะครับ ครับตัวเมียก็จะเป็นพินตัวเล็ก พินตัวเล็ก ไปเข้ากับคีมย้ำ หัว เอ็ม ซี โฟร์ นะครับเบอร์สี่ ตัวนี้ก็จะ เข้า โอเค ครับนี่ก็คือคู่สายของตัว output นะครับเข้าไปแล้ว อ่ะนี่คือคู่สายของตัว output นะครับ